เอ็น ซี ซี ผนึกรัฐและเอกชนจัดงาน Thailand Golf and Dive Expo Plus Outdoor Fest สองพันยี่สิบห้า มหกรรมกอล์ฟดำน้ำและกิจกรรมกลางแจ้งที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน ระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ คาดผู้เข้าร่วมกว่า ห้าหมื่นเก้าพัน คน มูลค่าซื้อขายกว่า สองร้อย ล้านบาท และผู้ประกอบการกว่า ห้าร้อยเก้าสิบ คูหา พร้อมกิจกรรมพิเศษเช่น การประกวดถ่ายภาพใต้น้ำ การบริจาคอุปกรณ์ดำน้ำมือสอง และ Business Matching กับต่างชาติ ด้านทททหนุนเต็มที่ยกระดับการท่องเที่ยวเชิงกีฬาและพรีเมียม พร้อม อิสเมด ไอ เอส เอ็ม อี ดี เสริมศักยภาพผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ท่องเที่ยวผ่านงบสนับสนุนสูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ก็สำหรับการจัดงานในปีนี้นะครับจาก ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า พฤษภาคมที่จะถึงนี้ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ ฮห้า ห้าและหกนะครับก็ปีนี้ต้องบอกว่ามันเติบโตจากปีก่อนนะครับมีบูธ exhibitor มาเกือบหกร้อยบูธนะครับแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆที่ ในงานมากมายนะครับสินค้าที่เอามาโชว์ก็มี ลดราคาพิเศษนะครับแล้วก็เราก็ยังมี หนึ่งพันหนึ่งแสน นะครับที่เป็นกิจกรรมเรายังมีกิจกรรมประกวดภาพถ่ายที่เป็นภาพถ่ายเกี่ยวกับ ใต้ทะเลนะครับแล้วเราก็มี เป็น Divers Talk นะครับมีผู้มีประสบการณ์มาแชร์ประสบการณ์ต่างๆนะครับให้ความรู้รวมทั้งเรามีกิจกรรมที่เป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะครับดำน้ำสร้างปะการังเทียมต่างๆแล้วก็งานนี้อย่างที่เรียนไว้แล้วก็คือว่า เรามีบูธกิจกรรมแล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายนะครับมีการท่องเที่ยวให้การสนับสนุนนะครับก็งานนี้ถ้ามาแล้วก็ครบจบที่เดียวนะครับสามารถมาสนุกนะครับมาซื้อของนะครับแล้วก็มาซื้อสินค้าลดราคาได้ตาม เส้นสายงานที่ท่านชอบนะครับก็ปีนี้พิเศษกว่าปีที่ผ่านมาครับต้องบอกว่าการท่องเที่ยวปีนี้เนี่ย ได้รับการสนับสนุนจากหลายภาคส่วนนะครับแล้วก็ประเทศไทยเป็นที่ที่ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นสถานที่ต่างๆอาหารการกินการให้บริการเนี่ยมันเป็นที่ประทับใจของคนทั่วโลกวันนี้ต้องบอกว่านักท่องเที่ยวเนี่ยมาจากต่างประเทศเนี่ยมากขึ้นนะครับแล้วก็มูลค่าในเฉพาะที่ในงานที่เราเป็นเงินมูลค่าเดินสะพัดก็ปีนี้ผมเชื่อว่ากว่าสองร้อยล้านบาทนะครับก็เติบโตขึ้นกว่าปีก่อน สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การท่องเที่ยวเองเนี่ยก็จะมีที่ที่เป็น unseen เยอะแยะมากมายนะครับผมว่าวันนี้เนี่ยทั้งคนไทยทั้งต่างชาติเนี่ยก็คงจะให้ความสนใจแล้วก็ จะต้อง มาร่วมในงานนี้แล้วก็เพื่อจะมา ไม่ว่าจะเป็นซื้อแพ็กเกจนะครับแล้วก็มาดู destination ต่อไปของแต่ละคนด้วยครับ
จริงๆแล้วการท่องเที่ยวมูลค่าสูงเป็นตลาดที่เติบโตค่อนข้างไวนะครับแล้วก็มีกลุ่มที่เป็น niche เขาเรียกว่ากลุ่ม niche market ก็คือกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เป็นกลุ่มศักยภาพนะครับเขากลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ สนใจในเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวแล้วก็มีการใช้จ่ายอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ระยะเวลาเฉลี่ยในการพักเนี่ยค่อนข้างจะประมาณ สามถึงสี่ วันนะครับแล้วก็มีการใช้จ่ายอยู่ตกที่วันละ ถ้าต่ำสุดเนี่ยประมาณ สองพัน กว่าบาทถึง สี่พัน นะครับ
ครับ
แล้วก็เอ่อจะเป็นกลุ่มที่เป็นกลุ่มที่สำคัญของทางภาคใต้ด้วย เนื่องจากว่าทางภาคใต้เนี่ยเอ่อ อย่างที่บอกอะครับว่า เดินทางไปค่อนข้างยากนะครับ แล้วก็เอ่อกลุ่มกลุ่มที่ออกเอ่อกลุ่มที่มาจากนอกภูมิภาคเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มที่มีเอ่อศักยภาพในการใช้จ่าย
กลุ่มนี้นี่รายจ่ายสูงกว่าปกติประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
เอ่อถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะประมาณ ไม่ไม่แน่ใจนะครับเอ่อน่าจะประมาณไม่ไม่น่าจะเกินห้าสิบก็ ถ้าเป็นกลุ่มเอ่อมูลค่าเนี่ยนะก็ ก็มีค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยเอ่อจะเป็น ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะครับซึ่งซึ่งกลุ่มเนี้ยเขาเขามีเขามีไลฟ์สไตล์ของเขาเองแล้วก็มีกลุ่มสินค้าและการบริการที่เขาเอ่อเจาะ เป้าหมายที่จะไปใช้บริการอยู่แล้วก็ตีกอล์ฟไปด้วย
ต้องบอกว่าจริงๆนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ ถ้าดูไม่ว่าจะเป็นกอล์ฟไม่ว่าจะเป็น dive แล้วก็เป็น outdoor เนี่ยเป็นกิจกรรมเชิง ในเชิงการท่องเที่ยวที่มันไม่ใช่เป็นแค่ตัวบุคคลไปอย่างกอล์ฟเนี่ยต้องมีตั้งแต่ตัว equipment นะครับตัวไม้กอล์ฟตัวชุดกอล์ฟต้องมีค่าสนามต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น dive เนี่ยก็ต้องมีตั้งแต่ชุดเช่ามีการเดินทางท่องเที่ยวมีโรงแรมที่พักต่างๆรวมทั้ง outdoor ด้วยเนี่ยฉะนั้นการเที่ยวในเชิงไลฟ์สไตล์แบบนี้มันเป็นการท่องเที่ยวที่มูลค่าสูงกว่าการท่องเที่ยวทั่วไปถ้าไปการท่องเที่ยวทั่วไปเนี่ยอาจจะขับรถไปหาอาหารกินเที่ยวไปอย่างเงี้ยคือเป็นการจับจ่ายใช้สอยก็มีแต่ว่ากลุ่มนี้ผมว่า ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและเป็นกลุ่มที่มี spending สูงด้วยต่อบุคคลนะครับ
เอ่อในเรื่องของการผลักดันในเรื่องของนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ครับเอ่อก็คือว่าเอ่อ ในเรื่องในเรื่องเราก็จะเข้าไปในเรื่องของการให้ข้อมูลข่าวสารนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของทททเนี่ยเราทำในเรื่องของการตลาดอยู่แล้วนะครับแล้วก็เราก็จะไปร่วมกับเอ่อกลุ่มผู้ประกอบการในพื้นที่นะครับในเรื่องของการทำโปรโมชันต่างๆซึ่งอันเนี้ยคือเนื่องจากว่าราคาปกติอะมันก็สูงอยู่แล้วแต่ว่าพอเรามาทำในเรื่องของโปรโมชันเนี่ยเขาก็จะสนใจ มากขึ้นเหมือนเป็นเหมือนตัวเลือกเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับที่ อ่าในกลุ่มเนี้ยคู่แข่งของเราในอาเซียนนี่คือชาติไหนนะ
จริงๆต้องบอกว่าคู่แข่งเราไม่เยอะมากนะครับที่อื่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาคใต้ที่บอกว่า ท่องเที่ยวเชิงดำน้ำเนี่ยภาคใต้ภาคใต้เรากับประเทศที่อยู่ในเชิงส่วนใต้เนี่ยก็มีหลายๆที่ที่เป็นคู่แข่งกันแต่ว่าต้องบอกว่าการให้บริการเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเรามีเรื่องของ Service Mind เรื่องของการให้บริการที่ดีกว่าคู่แข่งฉะนั้นถามว่าเป็นคู่แข่งไหมเรากลับมองว่าของเราน่าจะเป็นช่องทางที่เราให้บริการได้ดีกว่าฉะนั้นเราไม่ค่อยกังวลในเรื่องนี้เท่าไหร่นะครับผมว่าต่างชาติที่เข้ามาก็เลือกประเทศไทยเพราะการให้บริการและราคาที่สมเหตุสมผลกว่าที่อื่นนะครับ นะครับก็เชิญชวนนะครับไม่ว่าจะเป็นนักกอล์ฟนะครับนักดำน้ำแล้วก็คนที่ทำเอ่อ outdoor activity นะครับก็มางานของเราวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับที่ ฮห้า และ ฮหก นะครับมีสินค้า หลากหลายนะครับทุกประเภทที่มีส่วนลดนะครับสูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีกิจกรรมและองค์ความรู้ต่างๆมากมายก็เชิญชวนนะครับมาร่วมงานกัน ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ